สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนต้มฟักตามสูตรของคุณป้าสมจิตรนะครับ ขั้นแรกนะครับ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับ วัตถุดิบแรกก็คือฟักนะครับ ฟักนี่นะครับใช้ฟักแก่นะครับ โดยเลือกฟักที่มีเนื้อแน่นๆนะครับ การเตรียมฟักขั้นแรกนะครับ ก็ให้นำฟักนะครับ มาปอกเปลือกออกนะครับ การปอกเปลือกนะครับ ถ้าจะทำให้ง่ายก็คือหั่นฟักนะครับ ให้เป็นทรงกระบอกครับ แล้วก็จับตั้งขึ้นครับ แล้วก็ปอกจากด้านบนลงด้านล่างนะครับ การปอกเนี่ยไม่ต้องปอกให้กินเนื้อเยอะนะครับ ปอกแค่เปลือกออกก็พอครับ ให้สีเขียวๆออกไปก็พอนะครับหลังจากปอกเปลือกฟักเสร็จแล้วนะครับ ให้ผ่าฟักตามยาวนะครับ ผ่าแบ่งครึ่งนะครับ เมื่อผ่าแบ่งครึ่งครั้งแรกแล้วนะครับ ก็ผ่าแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ฟักจากที่กลมๆนะครับ จะกลายเป็นสี่ส่วนนะครับ หลังจากนั้นก็คว้านไส้เอาเมล็ดออกให้เหลือแต่เนื้อนะครับ แล้วก็พักไว้ก่อนครับสำหรับปริมาณที่ใช้นะครับ จากรูปนะครับ จำนวนฟักที่เราเห็นนะครับ สามารถต้มฟักได้ประมาณหนึ่งหม้อนะครับเดี๋ยวจะปล่อยภาพให้เห็นการคว้านไส้ฟักกันยาวๆเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าใครทำเป็นแล้วก็กดข้ามได้เลยนะครับ วัตถุดิบที่สองก็คือต้นหอมนะครับ นำต้นหอมนะครับมาปอกเปลือกนะครับ มาเลือกใบที่เป็นสีเหลืองทิ้งหรือว่าใบที่ไม่สดทิ้งนะครับ เมื่อปอกเปลือกต้นหอมแล้วนะครับ ก็นำต้นหอมที่ได้นะครับ ไปพักรวมไว้กับฟักที่เราได้คว้านไส้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับปริมาณของต้นหอมที่ใช้นะครับ การต้มฟักหนึ่งหม้อนะครับ ตามจำนวนฟักที่เราได้ถ่ายให้เห็นนะครับ จะใช้ต้นหอมประมาณ สี่ถึงห้า ต้นนะครับ สำหรับฟักที่คว้านไส้จนเหลือแต่เนื้อแล้วนะครับ ให้นำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าใครมีฝีมือนะครับ สามารถแกะสลักลงไปได้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ดูน่ากินมากขึ้นนะครับ สำหรับคุณป้าสมจิตนะครับ คุณป้าสมจิตจะใช้มีดที่เป็นฟันปลานะครับ มาหั่นชิ้นฟักให้เป็นชิ้นที่พอดีคำนะครับ เพราะว่าจะช่วยในการเพิ่มความสวยงามในการรับประทานครับ ในขั้นตอนการหั่นชิ้นฟักให้เป็นชิ้นพอดีคำนี้นะครับ เราสามารถตรวจสอบการปอกเปลือกด้วยนะครับ ถ้าเราปอกเปลือกได้ไม่ดีก็สามารถนำเปลือกออกได้ในขั้นตอนนี้นะครับ หรือว่าถ้าเจอรอยแผลหรือว่ารอยโรคแมลงก็สามารถตัดออกได้เลยนะครับ สำหรับต้นหอมนะครับ นำไปล้างให้สะอาดและนำมาหั่นเป็นชิ้นยาวๆนะครับ ยาวประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ วัตถุดิบที่สามนะครับ ก็คือของแห้งนะครับ ของแห้งที่เราจะใช้ก็ประกอบไปด้วยกุ้งแห้งและปลาหมึกแห้งนะครับ สำหรับการใส่กุ้งแห้งและปลาหมึกแห้งใส่ได้จำนวนตามความต้องการเลยนะครับแต่ว่าอย่าให้มากเกินไปเพราะว่าเราจะให้วัตถุดิบหลักของเราก็คือฟักนะครับ เป็นตัวชูโรงครับ เมื่อเทกุ้งแห้งและปลาหมึกแห้งออกมาจากถุงที่เราเก็บไว้แล้วนะครับ ก็ให้นำมาล้างน้ำเปล่าให้สะอาดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็พักเอาไว้ครับ วัตถุดิบที่สี่ที่เราจะใช้นะครับก็คือหมูสับนะครับ ก่อนที่เราจะไปสับหมูนะครับ ให้เราปอกกระเทียมก่อนนะครับ กระเทียมที่ใช้เป็นกระเทียมจีนนะครับ ปอกเปลือกเนี่ยให้เอาเปลือกออกให้หมดเลยนะครับ อย่าให้มีเปลือกปนอยู่เลยนะครับ สำหรับปริมาณของกระเทียมที่ใช้จะใช้ไม่มากนะครับ เพราะว่าจะใช้เป็นการแต่งกลิ่นหมูสับเท่านั้นเองครับ โดยเราจะสับกระเทียมปนกับหมูไปเลยนะครับ หลังจากที่เราปอกกระเทียมแล้วนะครับ ก็นำมาล้างให้สะอาดแล้วก็พักไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นก็มาเตรียมเนื้อหมูนะครับ สำหรับเนื้อหมูเนี่ยให้เราตัดได้ตามจำนวนที่ต้องการเลยนะครับ แต่ว่ามีเคล็ดลับของคุณป้าสมจิตอยู่นิดนึงก็คือให้เราใช้มันหมูนะครับ ปนไปด้วยนะครับในการสับครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับ เนื้อหมูประมาณสามส่วนและก็มันประมาณสองส่วนนะครับ ทั้งนี้อัตราส่วนนะครับขึ้นอยู่กับความชอบได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับนำเนื้อหมูและมันหมูไปล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็นำมาสับปนกับกระเทียมที่ปอกเปลือกไว้ได้เลยนะครับ สำหรับการสับหมูนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เชี่ยวชาญให้ระวังการใช้มีดสักหน่อยนะครับ ถ้ายังไม่เชี่ยวชาญนะครับ แนะนำให้หั่นหมูเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ แล้วค่อยสับนะครับ แต่ว่าในรูปเนี่ยจะเห็นว่าคุณป้าสับได้เลยนะครับ เพราะว่ามีความเชี่ยวชาญแล้วนะครับ สำหรับกระเทียมที่เราได้ปอกไว้นะครับ ให้นำมาทุบแล้วก็สับรวมกับหมูไปได้เลยนะครับ สับจนกระทั่งหมูนั้นละเอียดเลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของหมูสับที่ละเอียดแล้วนะครับ จะพบว่าเนื้อหมู มันหมู และก็กระเทียมจะรวมจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ เมื่อสับจนได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้นำหมูสับนะครับขึ้นมาพักไว้นะครับ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงหม้อต้มกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็นำน้ำเปล่าใส่หม้อนะครับ ตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ น้ำปลาอีกส่วนหนึ่งนะครับนำมาหมักหมูสับที่เรานำมาพักไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำซอสถั่วเหลืองใส่หม้อที่เราตั้งไฟไว้นะครับ ปริมาณตามที่ชอบเลยนะครับ แล้วก็นำซอสถั่วเหลืองมาหมักหมูด้วยเช่นกันครับ การหมักหมูนะครับ ให้ใส่น้ำมันหอยหรือว่าซอสหอยนางรมลงไปด้วยนะครับ เราจะมาหมักหมูนะครับ ในระหว่างที่เรารอให้น้ำนั้นเดือดนะครับ การหมักหมูก็ง่ายๆนะครับ นำซอสที่เราได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ ประกอบไปด้วยน้ำปลา ซอสถั่วเหลือง และก็ซอสหอยนางรมนะครับ ใส่ไปในหมูตามที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ ก็มาคนซอสต่างๆให้เข้ากับเนื้อหมูครับ เราจะคลุกซอสหมักกับเนื้อหมูให้เข้ากันเลยนะครับ อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับเมื่อซอสกับเนื้อหมูเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็ให้พักเอาไว้ก่อนนะครับพอน้ำเริ่มร้อนขึ้นสักหน่อยนะครับ เราก็ใส่ส่วนที่เป็นของแห้งลงไปนะครับ ของแห้งก็ตามที่ได้บอกไว้ขั้นต้นนะครับ ก็จะมีกุ้งแห้งและก็ปลาหมึกแห้งนะครับ พอน้ำเริ่มจะเดือดนะครับ สังเกตว่าจะมีฟองผุดขึ้นมาเล็กๆนะครับ ให้เราปั้นหมูสับที่เราหมักไว้นะครับ ลงไปในหม้อได้เลยนะครับ การปั้นนะครับ ปั้นให้กะว่าพอดีคำหรือว่าใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับขั้นตอนนี้นะครับ จากน้ำเริ่มเดือดเมื่อเราใส่หมูไปเรื่อยๆ น้ำก็จะเดือดขึ้นมาเต็มที่นะครับ เวลาใส่หมูนะครับ ให้ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าในบางครั้งที่เราหย่อนหมูลงไปนะครับ น้ำร้อนนั้นจะกระเด็นมาโดนมือเราได้ครับถ้าน้ำนั้นเดือดจัดนะครับ ให้เราเบาไฟลงเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าคุณป้าบอกว่าถ้าเราต้มด้วยไฟแรงจนน้ำเดือดจัดจะทำให้น้ำขุ่นและไม่น่ากินครับเมื่อใส่หมูสับและน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ให้ใส่ฟักที่เราหั่นไว้เป็นชิ้นพอดีคำครับ การใส่ก็ให้ใช้ความระมัดระวังเหมือนเดิมนะครับ ให้ระวังน้ำร้อนจะกระเด็นโดนมือนะครับ เมื่อใส่ฟักเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คนฟักให้ทั่วนะครับ แล้วก็กดฟักให้จมน้ำนะครับ ต่อไปจะเป็นการต้มฟักจนกระทั่งฟักสุกนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ให้ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เพราะว่าคุณป้าบอกว่าถ้าใช้ไฟแรงจะทำให้น้ำนั้นขุ่นนะครับ ในระหว่างการต้มนะครับ ก็ให้หมั่นช้อนฟองที่เราเห็นจากการเดือดออกนะครับ เพราะว่าการช้อนฟองเนี่ยจะช่วยให้น้ำของต้มฟักนะครับ มีความใสและก็น่ากินครับ เมื่อฟักสุกนะครับ เราจะเห็นว่าฟักเนี่ยมีความใสมากขึ้นนะครับ เนื้อของฟักจะดูใสมากกว่าตอนแรกที่ใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราใส่ต้นหอมที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนเล็กน้อยนะครับ โดยการกดต้นหอมให้จมน้ำลงไปนะครับ เมื่อกดต้นหอมให้จมน้ำแล้วนะครับ ให้เร่งไฟแรงๆสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดไฟปิดฝาแล้วก็ยกลงนำมาพักไว้นะครับ เราจะนำหม้อของต้มฟักนะครับ มาพักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เพื่อให้ฟักนะครับ มีความสุกมากขึ้นนะครับ เมื่อพักเสร็จแล้วนะครับ ฟักจะมีความใสมากขึ้นนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถตักนำไปรับประทานกับข้าวได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ